ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมเรียกทุกคนมารวมตัวโดยกระทันหันแบบนี้
ตอนนี้ผมมีข่าวร้ายจะบอกทุกคน เพื่อนเราหนึ่งคนได้เสียชีวิตลงแล้ว และคนร้ายคือหนึ่งในพวกเรา
สวัสดีกบ ดู map ซิ ตอนนี้แอดมินก็คือผมนะฮะ ห้อง electric ห้อง security เฮ้ย คุณกบ นี่คือคุณกบนะฮะ เข้าไป แล้วก็หาย ฮะ อ้าว ออกซิเจนโดนปิดอ่ะ ต้องรีบครับ นี่อะไร อ๋อ อันนี้ทิ้งขยะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน รีบไปแก้ออกซิเจนก่อน มีคนแก้ไปแล้ว อุ้ย ไข่ดาว <laughs> กองอะไรอยู่ตรงห้องนี้ <laughs> ไปทิ้งขยะก่อน เฮ้ย <laughs> อย่า อย่า กลับไป ไอ้ไข่ดาวแน่เลยสัตว์ ใช่ไหม หัวไข่อะไฟดับ ไฟดับอะไรตอนนี้เนี่ย นี่มันหน้าสิวหน้าขวานอ๋อเรียบร้อย ไป กูจะโดนฆ่าไหมเนี่ยไอ้สัตว์ยี่นี่มันจะฆ่ากู เอา7 3 1 8 2เฮ้ยเนี่ยนี่มัน
ตอนนี้ผมมีข่าวร้ายจะบอกทุกคน เพื่อนเราหนึ่งคนได้เสียชีวิตลงแล้ว ตอนนี้ผมขอให้ทุกคน เล่าเหตุการณ์ล่าสุดว่าทุกคนทำอะไรอยู่ไหนกันบ้าง ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องบ้าๆนี้ขึ้น
ผมอยู่กับสีดำครับ เจอศพกันด้วย
แอมอยู่กับใครไม่รู้ว่าแอมมีพยาบาลอยู่
แอมอยู่ไหน ห้องพยาบาล
สีน้ำเงินอยู่คนเดียวทำ quest อยู่เสร็จแล้ว
ที่เกิดเหตุอยู่ตรงห้อง
แล้ว
ห้อง
ข้างๆอะไรวะห้องยิงอ่ะห้องยิงปืนอ่ะ
พูดเลยว่า
quest เสร็จแล้ว
สีดำบริสุทธิ์สีดำบริสุทธิ์เดินมาด้วยกัน
บริสุทธิ์ผุดผ่องมากเหมือนเพิ่งออกมาจาก
เฮ้ยผมอยู่กับใครวะ
ผมสงสัยสีน้ำเงินอยู่
เพิ่งคลอดเหมือนเพิ่งคลอดออกมา ผมสงสัยไอ้หัวไข่ดาวครับ ชอบ <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น
มันวิ่ง
โวยเลยเหรอโวยเลยเหรอ
แอมมีพยาน
พยายามพยายาม
นี่ใครอ่ะ
แอมมีพยานเว้ยอยู่กับใครไม่รู้ไม่
ใครใคร อ้าว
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 ยังไม่ได้แล้ว
อยู่กับใครไม่รู้นี่จะเป็นพยานได้ไงวะ
เราไม่มีพยานนี่
แอมมีอยู่กับใครไม่รู้มีคนอยู่กับแอม
แอมทำอะไรอยู่
แอมเดินตามทุกคนเพราะว่าแอมอะทำ quest เสร็จแล้ว
เพราะว่าจะฆ่าทุกคนเพราะจะฆ่าทุก
ทุกคนอะไร
ไม่
คน
แอมทำ quest เสร็จแล้ว
ก็เลยเดินตาม
จะฆ่าต่อหน้าทุกคน
ร้ายกาจนักนะ
ไม่จริง
อ้าว <laughs> หลายกาจด้วย
อ่ะแอมว่าคนที่เงียบๆเนี่ย
โอ้
ผมว่าสีน้ำเงินอ่ะ
คนที่เงียบๆเนี่ยมันไม่ธรรมดาเนอะคนที่เงียบๆ
สีน้ำเงิน quest เสร็จ
สีน้ำเงิน
อ่ะ
แล้ว
สีน้ำเงินทำอะไร
ผมว่า
quest เสร็จแล้วครับได้ทำ quest อยู่
เสร็จแล้ว
ผมว่า
อุ้ยใช่เหรอ
คุณกบ
quest เสร็จแล้ว
คุณกบอะตัดทิ้งได้เลยแบบผมเดินผ่านคุณกบบ่อยมากแต่เขาปล่อยโอกาสที่จะฆ่าผมไป ไม่น่าจะใช่
ใช่เปล่า
คุณคุณ
เอ้ยเขาก็เห็นแอมด้อมๆอยู่แถวแอมเหมือนกันนะ
แต่เราไม่มีข้อมูล
คุณหัวไข่ดาวอ่ะนั่นแหละแม่งวิ่งมาเหมือนจะฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมว่าคุณบิ๊กนะครับผมว่าคุณบิ๊กอ่ะ ผมสงสัยคุณบิ๊กอยู่
คุณเจ้าไง quest เสร็จแล้วจริงๆ
สีเนียนสี
เอาไง
ทำอยู่คนเดียว
ก็ quest เสร็จแล้ ว
skip โหวตไหมครับ
อ่า ไม่รู้อะ
นี่
ไม่รู้คนอื่นผ่านกดผ่านแล้วกันกดผ่านแล้วกัน
รอก่อนแล้วกันยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่
กดผ่านแล้ว
เนียนนักนะ
เนียนเนียนมาก
ใครวะ
จะตาม
หนาวเหลือเกิน
อุ้ยวิญญาณ <laughs> วิญญาณหลอกหลอน วันนี้กูจะเดินตามไปทุกที่แล้ว สงสัยฆาตกรต้องอยู่ในหนึ่งในสี่คนนี้แน่นอนแต่ไม่ใช่ผมละ กดเอ้ย หยุดเดินแล้วมึงแล้วกด อ่ะแก้ดิ อุ้ยหมอไม่น่าแก้
ผมไปแก้อันนั้นก่อน เดี๋ยวจบเดี๋ยวซวยเดี๋ยวตาย สีฟ้าไม่ใช่ครับสีน้ำเงินไม่ใช่ สี <laughs> กูรู้แล้วไอ้สัส กูรู้แล้ว เจ็บแม่งเลย <laughs> รู้แล้วใคร สีน้ำเงินไม่ใช่สีน้ำเงินไม่ใช่
เอ้ยใครอ่ะ
สีน้ำเงินไม่ใช่ มันมีอยู่สองสีสีฟ้ากับสีส้มอ่ะ ที่แก้เมื่อกี้ไม่รู้ใครแก้ได้แต่ผมเดินไปผมเห็นสีน้ำเงินแก้เสร็จพอดี
ไม่ กดรหัสอยู่อย่ากดรหัสอยู่มี 0มี6 ด้วยเอามี 3ด้วยเอามี0
กด กดรหัสหรือกดปิดออกซิเจน
รหัสอะไรรหัสอะไรรหัส
ด้วยอย่า
กดรหัสหรือไปกดออกซิเจน
แก้รหัสแก้รหัสอะไร
มี0มี6มี3 อ่ะทำไม
มันขึ้นต้นด้วย 2น่ะไม่มี 0 6 3น่ะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
สีส้ม
เอาแล้วใครกันแน่
ขึ้นต้นด้วย 2 4 8น่ะ
ใครกันแน่
3ตัวหน้าน่ะ
ไม่ใช่
เอาพี่ก็แก้อยู่
ศูนย์ของแอมมันเป็นศูนย์ของแอมมันเป็นศูนย์ของแอมมันเป็นศูนย์ 0 3อะไรสักอย่าง0306อย่า
เอาไงดีอ่ะต้องโหวตอ่ะเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เราเสียแล้วอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เราเสี่ยงใครดีอ่ะ
ร้ายกาจนักนะ
ค่ะ
หนาวจังเลย
เมื่อกี้ยืนนิ่งกันสี่คนอ่ะมีคนกดปิดออกซิเจนหนึ่งคนในสี่คนเนี้ย
ผีนี่ก็หลอนจังเลย
เออเพราะยืนนิ่งกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้เข้าไป คนเดียว
อ้าว
เห็นไหมแอมบอกแล้วว่าแอมเป็นคนโกเชื่อแอม
โอดกดอะไร
กดอะไรกดปิดออกซิเจนใช่ไหม
กดบีออกซิเจน
เอ้ย
กดปิดออกซิเจนไง
เหรอ
ใส่รหัสให้มันเปิดเด
ใช่เปล่า
้
เป็นคนปิดเองก็เลยอยากรับผิดชอบจะเปิดเองเหรอ
เปล่า
เปิดเอง
<laughs>
ไม่จริงแอมบริสุทธิ์ แอมบริสุทธิ์
คุณ คุณสีฟ้าต้องการ พูดอะไรไหมครับ
พูดไปเยอะมากพูดไปเยอะมาก
ผมว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไงดี เราจะต้องโหวตเนี่ยเพราะว่าเราเสียนี่เสียแจ้งเตือนไป ใจอีก
แต่ถ้าไม่ใช่นะถ้าไม่ใช่นะมันจะตี
ผมเปิด
พี่ขอโทษนะ
เอ้ย <coughs> ตามน้ำไปผม
ไม่รู้จริงๆแอม
ถ้าไม่ใช่นะแอมจะเอามีดแทงพี่แจ็ค
ก็ตามน้ำไปเฉย
รอบ
อ้าวไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
ดีแอมจะแทงพี่แจ็ค
อ้าว
อ้าว
คุณสีส้ม
เอา เอา
เห็นไหมไหม
ไม่ใช่ ตาย
อ้าว
ไม่ใช่
และในทันทีที่ได้จบการโหวตลง ผมนั้นรู้เลยว่า ผมได้พลาดเสียแล้ว
แอมตามวิญญาณพี่มา
นี่เรากำลัง ไปทางที่ผิดอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่มัน ยังไงกันแน่เนี่ย หรือว่า ฆาตกรจงใจให้เห็นในสิ่งที่เขาอยากให้เห็น
ผมอยู่กับสีดำครับ
หาพยานให้ตัวเอง
พูดเลยว่าสีดำบริสุทธิ์เดินมาด้วยกัน
เบี่ยงประเด็นไป ผมสงสัยไอ้หัวไข่ดาวครับ และเราหลงทาง
แอมมีพยายาม
พยายาม
กว่าจะรู้ตัวก็สาย
แอมเดินตามทุกคนเพราะแอม
เพราะว่าจะฆ่าทุกคน เพราะจะฆ่าทุกคน ก็เลยเดินตาม สงสัยฆาตกรต้องอยู่ใน1 ใน 4คนนี้แน่นอน แต่ไม่ใช่ผมละ มันมีอยู่สองสีสีฟ้ากับสีส้มอ่ะ ที่แก้เมื่อกี้ไม่รู้ใครแก้ได้ ไอ้สัตว์ยี่นี่มันจะฆ่ากู โอ้ เอามีคนแก้ไปแล้ว เฮ้ยไข่ดาว
คุณสีฟ้าต้องการ พูดอะไรไหมครับ
พูดไปเยอะมาก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนียนนักนะ
โอ้โห เห็นต่อหน้า
คุณ ทำไมคุณต่อหน้าต่อตา
มีสามคนพูดเลยมีสาม
สีฟ้าผมบอกสีฟ้าก่อนนะ
ผมสงสัยว่าสีน้ำตาล โบยแต่เราอยู่ด้วยกันมาแก่สามคนพอจะดูออกไหม
หมดไปแล้ว
ร้ายนักนะ ร้ายนัก
แพ้เลยนะเนี่ยแพ้เลยนะเนี่ย
ร้ายนักนะ
มาถึงฆาตกรเนี่ยแพ้เลยนะเนี่ย
ร้ายจริง
กาจนักนะ
บอกแล้ว
วิญญาณพวกเราได้ไปสู่สุคติแล้ว